สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องมีตังกับปู่ถิต Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากินหมาล่ากันนะคะ
ครั้ง หมาล่าครั้งแรกในชีวิตของชีวิตของปู่
ในชีวิตของน้องกับมีตัง
กับปู่นะคะ
อ่ะกับปู่กับมีตังนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกกินหมาล่ากันเลยนะคะเพื่อนๆไปเลย
ใช่ ไปกันเลย
เอ่อพี่เปิดร้านวันไหนมั่งอะคะ
เปิดเกือบทุกวัน
เปิดอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ อ๋อค่ะ เป็นค่ายมากี่บาทอะคะเนี่ย
ไม้สิบบาทครับบางบางพวกก็ตอนทุนแพงก็ขายไม้ยี่สิบครับ
โอเคครับ เปิดค่ายทุกวันนะพี่นะเกือบทุกวันนะนะ
ครับ
เปิดเปิดร้านตั้งกี่โมงอะคะ
อ่า เปิดปกติก็จะเปิดประมาณสี่โมงเย็นครับสี่โมงเย็นถึงก็ เสร็จประมาณสัก ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
โอ้ ของค่ายดึงมือเลยพี่นะ
ครับ
โอเคค่ะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศนะคะ สี่แยกนะคะกลางสี่แยก
เป็น
ตลาดสดนะคะตลาดสดกาญจนดิษฐ์นะคะเพื่อนๆ
เป็นสี เป็นเป็นสี่แยกกาญจนดิษฐ์นะคะทุกคนสามารถมากินได้ด้วยนะ อร่อยด้วยนะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆได้ดูบรรยากาศ
บรรยากาศดีที่
แบบ บ้านๆนะคะ แล้วก็ ความ โบราณนะคะของอำเภอกาญจนดิษฐ์ด้วยนะคะแล้วก็ บรรยากาศก็ดีนะคะเพื่อนๆนั่งกินหมาล่าแบบสบายใจอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ
สุดยอดไหมปู สุดยอดไหมสุดยอด
ได้แล้วจ้า มาแล้วค่ะ น่ากินกินเลยปู่เคยกินไหมจ้าปู่ปู่เคยกินไหมปู่
กินเคยกินไหม
เคยกินไม่กินอ่ะ อ่าลองกินเลยดิ
ว้าว อืม
รสชาติเป็นเพื่อบ้างป่อ
อร่อย
เผ็ดไม่เผ็ดอ่ะ
ไม่แพ้แบบนี้
สามดีร้อยเออ
อร่อยเลย
หมูนมไม่นมอ่ะ
นุ่ม อืม
ตึงรสชาติมันออกมันเพื่อหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวมันเพื่อมั้งอ่ะ
อืมบะร้อยนี่
<laughs> รู้
บะร้อยนี่
อร่อย
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกแต่แต่ร้อยใช่ไหมแต่ว่า
ร้อย ใช่
เขาเรียกอะไรนี่ก็รู้จักไหม
ไม่รู้จักอะไรเลย
ไอ้ได้นี่เขาเรียก
มันคือหมาล่า
หมาล่าอ๋อหมาล่า
ไอ้ได้นะปู่
หมาล่า
หมาล่า อ๋อเพื่อนๆรสชาติอร่อยมากๆเลยนะเพื่อนๆมันไม่ได้เผ็ดมากมันออกหวานๆนะ
ร้อยนี่เนาะ นี่ทำกินเลย
อืม ปู่บอกว่าสามกินอันเนี้ยอร่อยมากเลย บรรยากาศก็ดี ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบว่า พวงดีด ได้บรรยากาศอีกแบบนะคะเพื่อน
รู้สึกเผ็ดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแต่ก็เขาใส่เผ็ดน้อยนะแต่แบบ มันแสบปากปากทั่วๆเลยอ่ะ แต่ก็อร่อยนะคะ โอ้เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ร่อยไหม
ร้อย
ถามดีไหมถามดีไหม
ถามดีปูนี่
โคตรชอบเลย
ว่าปูชอบอย่างไร กิน
นี่โป้โป้หรือไม่นี่หมาล่าประเทศ มาจากประเทศอะไร
ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
มาเลเซียเออเอ้ยอะไรวะ
ไม่ใช่ ประเทศอะไร
อะไร
เห็นอะไรวะ
ประเทศอะไร ประเทศอะไรบอก
เทไทย
ประเทศไทย
ไม่ใช่
อินโด <laughs> ไม่รู้ไปได้
ประเทศอะไรประเทศจีน
โอ้ว่าหมาล่าละเออจริงเลย
เออมาจากประเทศจีนประเทศจีนกินเพชรวันนี้เลย
นี่ไม่เพชร
นี่ไม่เพชรนี่ร้อย
ไม่ร้อย
ว่าน ร้อยด้วย
เผ็ดมากเลยพี่ โอ้โห กินน้ำโค้กเข้าไปโอ้โหขาเลือด
บรรยากาศก็ดีนะ
เรียบายบายหรอบเลย ถ้าคนไม่ร้องก็ตอนนี้คนไม่ร้อง
เอาบอลเต้นกันดิ
เอ้ย
เอาเต้นกันดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเร็ว
ไม่เอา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 
เอาเร็วนิดนึง
ไม่เอาเฮ้ย พอแล้ว
หันมาหันมา
พอแล้ว พอแล้วพอพอแล้ว เออ
จับหนังเมียแหละ
ไม่หมด
มอด
อืมก็อะไร
เอากินเลย
อ๋อ
กินยากหน่อยนะคะ
วันนี้นี่อ่ะ
เขาเรียกได้บอล
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้จัก
มันคืออะไร
นูรูนะ
อะไรบอก
ไม่รู้เลย
Two thousand years later.
อ่าเหลือฟู ไม่ออก
อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้มีตังค์กับปู่ถิตด้วยนะคะและอย่าลืมมากินที่ หมาล่าที่นี่นะคะคือที่ตลาดที่ตลาดสุกกาญจนดิษฐ์นะคะทุกคนลองมากินกันได้นะคะมาอุดหนุนกันได้นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.